นัโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตซานะกโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตซานะกโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสปควายมมาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอาหังสุขตโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวสสภุสะพ,พุทธังอรหังพุทธโธท,ท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสะควายม,มาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอหังสุขัตโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวสสุสะพุทธังอรหังพุทธโธท,ท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสะควายม,มาราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอหังสุขัตโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวสสภุสะพุทธังอรหังพุทโธท,ท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะควายม,มาราชานุท้าเวสุวรรณุนนมะระนังสุขังอหังสุขตโตนโมพุทธายะท้าเวสุวรรณุนนจะตุมหาราชิกายักขะพันตาพัดภูริโตเวสะสะตภูษะพุทธังอรหังพุทธโธท,ท้าเวสุวรรณุน,โ,น,นโมพุทธายะ อิติปิโสภควายม,มาราชานุท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขตโตนโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวสสัุสะพุทธังอรหังพุทธโธท,ท้าเวสุวรรณโนนโมพุทธายะ อิติปิโสปะควายม,มาราชานุท้าเวสุวรรณโนมระนังสุขังอหังสุขัตโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายักขะพันตาพัดภูริโตเวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทธโธท,ท้าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ